สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับร้านช่างทิวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาพาไปดูงานหลังคารถนะคะ ลูกค้าคันนี้มาทำงานรีโนเวทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันได้เลย นี่นะคะหลังคาก็จะเป็นอ่างไอศครีมดำนะคะ ช่องไฟเนี่ยจะเป็นไฟไอบูนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะเอ่อหิ้งหน้าก็ ก็จะทำที่เรานะหิ้งหน้านะ ก็ตัดด้วยไฟเอ่อไฟสีฟ้านะคะ เนี่ยช่องไฟตรงนี้จะเป็นไฟสีฟ้านะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยส่วนในในส่วนตรงนี้ค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟรีโมทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟได้เลยมีหลายสีนะคะ นี่ค่ะ เราอยากได้สีเอ่อสีเขียว สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีแดงสามารถเลือกได้เลยนะคะ สวยมากลูกค้าคันนี้จะเป็นแบบว่าพวกผ้าสีเทานะคะ ตัดกับผ้าไหมผ้าไหมสีน้ำตาลนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย